สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ แล้ววันนี้เรามาอยู่ในแมพ Cambodia Zone นะฮะ ก็แมพนี้นะฮะเป็นแมพที่ <laughs> คนไทยวันเลยวะเนี่ยเดี๋ยวคนไทยแม่งเยอะชิบหายเลยเยอะกว่าคนเขมรเด็กมั้งเนี่ย แล้วปัจจุบันนะฮะแบบนี้เรียกได้ว่ากลายเป็นสนามรบนะฮะระหว่างคนไทยกับแอดมินเขมรไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยการที่ที่ผมฟังมานะ มันมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนไทยอ่ะไปถล่มแมพนี้นะฮะไปด่าคนกัมพูชาแบบเนี้ยแล้วแอดมินเขาก็มาเห็นแบบเนี้ยนะ แล้วแอดมินเขาก็ทำการขังคนไทยแม่งทุกคนเลยนะฮะ แล้วก็ด่าคนไทย <laughs> ทำอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะ เลยจะมาดูกันนะฮะ มารายงานสถานการณ์กันว่าปัจจุบันแมพ Cambodia ของเรานะฮะกลายเป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งแบบนี้นะฮะแอดมินเยอะมากนะ คือแทบทุกเซิร์ฟเนี่ยจะมีแอดมินอย่างน้อยคนหนึ่งอะนะ คือแบบแม่งเยอะมากๆอะซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะแอดมินก็กำลังขังคนไทยอยู่นะ ทั้งหมดนี่ในกรงนี้น่าจะเป็นคนไทยหมดเลยนะ มีแค่กัมพูชาบางคนนะ ส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยแบบว่าเนี่ยดูเลย <laughs> ไอ้นี่เขมรเป็นหมัน เออไอ้นี่ใครเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูป้ายหน่อยพี่ พี่ดูป้ายหน่อย ไหน ขอขอป้ายหน่อย ขอดูป้ายหน่อย ตบเขมรแบบ วาย ทู เค <laughs> มีใครไหมมีประโยคเด็ดๆไหมอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไฮ สวัสดีฉันเป็นคนกัมพูชา กูเกลียดประเทศไทย กูออกไปได้ไหม <laughs> แอดมินแม่งไม่อ่านด้วยซ้ำอ่ะ please <laughs> แม่งขังทุกคนอ่ะ คนกัมพูชาที่แม่งบอกว่าเกลียดคนไทยแม่งก็ไม่เว้นอ่ะ เดี๋ยว แล้วคนนี้ก็พยายามทำอะไรเนี่ย เขากำลังจะบั๊กออกเหรอ อันนี้เขียนอะไรเนี่ย ไม่เขียนนะ อันนี้แอดมินหรือใครเนี่ย อันนี้คนคนไทยใช่ไหม <laughs> เอาจะบั๊กออกไป บั๊กออกไม่ได้เอาละจังหวะนี้นะฮะเรียกได้ว่า chaos จัดๆเลย แล้วคนนี้เป็นอะไรวะเนี่ย พยายาม ragdoll ออกไปนะฮะจังหวะนี้ อันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟที่แบบคนเยอะสุดในตอนนี้นะ เนี่ย มันจะเป็นกรงแบบนี้เลยนะเขาขังเอาไว้ แม้แต่คนไทยกับคนเขมรนะ เนี่ย Let's us do นารวม ให้ให้พวกกูทำนารวม เดี๋ยวนะมันคอมมิวนิสต์นี่หว่า เรียกได้ว่าเละเทะนะฮะ ใครมันบั๊กออกไปว่าผมอยากดูข้างนอกอะผมเป็นสื่อออกได้ไหมอ๋อ <laughs> ดูดูดูมันมันปิดกำแพงไม่สนิทนะเนี่ย ดู มันกำลังพยายาม อ๋อ มันเปิดกำแพงเป็นแบบใสๆนะ จะได้มองเห็นข้างนอกได้ มาดูกันนะฮะ คนไทยที่ออกไปเป็นไงบ้างเนี่ย คนไทยที่ออกไปยังรอดอยู่ไหม น่าจะไม่รอดนะ ดูจากสภาพแล้วเรียบร้อยปิดอีกรอบนึง แล้วเขาจะเปิดทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟอื่นกันดีกว่า เซิร์ฟนี้มันเดี๋ยวมันขังเฉยๆอ่ะ แล้วหน้าผมเป็นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> หน้าหน้าเริ่มบั๊กโอ้ นี่เป็นสภาพอีกเซิร์ฟหนึ่งนะฮะ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเอ่อดีกว่าเมื่อกี้นะ ไม่ได้ปิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่ามันก็ยังโดนขังอยู่ดีนะ อันนี้มันคนเขมรหรือเปล่าเนี่ย มันภาษาเขมรหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มีคนเป็นธงเขมรข้างบนด้วย นี่แอดมินหรือเปล่าเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราดูมีมข้างนอกดีกว่านะ มีมีมด้วย มีมีมอยู่อยู่ตรงนี้ มีมีมแบบ เอ่อ มีมอะไรวะเนี่ย ปูนบวก ปูนบวกอิฐเท่ากับ เอ่อกำแพงอะไรวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ มีอะไรวะเนี่ย ออกไปดูไม่ได้อะ มันติดอยู่ โอ้ไม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ผมมันมันมันจะมันมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันได้ไงเนี่ยหนีไปเซิร์ฟอื่นแป๊บหนึ่งนะฮะ เอฟ ซี มา <laughs> ฉุกเฉินฉุกเฉิน อันนี้ผมลงมาเซิร์ฟที่คนน้อยที่สุดดูนะโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกอ๋ออันนี้เป็นเซิร์ฟที่คนน้อยที่สุดนะฮะเขาเออเอาเมื่อกี้คนเมื่อกี้มันด่าคนเขมรใช่ไหมเนี่ยแล้วนี่แอดมินใช่ไหมเมื่อกี้โดนแบนใช่ไหมเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ผมกำลังเป็นเซอร์นะครับผมมาถ่ายเฉยนะอย่าแบนผมนะแอดมินผมไม่ได้ด่าใครนะผมมาดูเฉยว่า map เป็นไงบ้างข้างนอกนะฮะยังปกติดีอยู่นะผมเคยมาสำรวจ map นี้รอบหนึ่งนะมันก็เหมือนเดิมอ่ะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะแต่ว่าเปลี่ยนแปลงไปก็คือแอดมินนี่แหละนะคนนี้เป็นแอดมินหรือว่าเขาเป็นใครวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเราดูได้ไหมไม่น่าดูได้นะ เราต้องไปใกล้ๆเขาหรือเปล่ามันจะเห็น name tag อยู่ โอเคใช่คนนี้แอดมินนะฮะปกติมันน่าจะมี name tag นะเนี่ยมันจะมีแบบข้างบนแบบเนี้ยแต่คนนี้เขาไม่มีนะแสดงว่าน่าจะเป็นแอดมินนะ แต่ว่าเซิร์ฟนี้นะฮะยังปกติดีอยู่นะคือคนไทยมันน้อยอ่ะมันไม่ค่อยจะมีความวุ่นวายนะเราสามารถจะเดินสำรวจได้ตามปกติตอนแรกผมนึกว่ามันจะขังทุกเซิร์ฟนะแต่โอเคฮะมันก็ขังแค่บางเซิร์ฟที่มันเซิร์ฟแบบว่าคนเยอะๆนะเดี๋ยวลองดูสถานการณ์นี้ก่อนเนี่ยคนมาเริ่มเข้ามาเยอะแล้วมาดูกันนะฮะว่ามันจะเกิดการขังหมู่หรือเปล่านะเรามาเรามายืนรอดูกันโอ้นี่ไงคนไทยมาแล้วฮะคนไทยคนไทยคนไทยใช่ไหมนี่ฮะ map เกย์ <laughs> คนไทยชัดเจนนะฮะอุดมการณ์ชัดเจน นี่แม่งแม่งอยู่ข้างๆแอดมินเลยแอดมินอยู่เนี่ย <laughs> แอดมินเห็นเต็มๆเลย แอดมิน แอดมินแบนเขาเลยเค Cambodia ว่าไงครับ Cambodia เอาไง Cambodia ไงต่อเอา Cambodia แค่นี้เหรอ แบบเกโอเค Cambodia ก๊อปปี้โอเคนะฮะจังหวะนี้แก๊งคนไทยมากันเรียบร้อยแล้วนะฮะเรียกได้ว่าตอนนี้ใกล้จะเกิดการขังใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมเป็นสื่อนะฮะผมเป็นสื่อมาถ่ายเฉย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไฮแอดมินใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่แอดมินนะมีแอดมินกี่คนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเซิร์ฟหนึ่งมันมีแอดมินกี่คนเนี่ยทำไมมันเยอะจังเนี่ย อย่าขังผมนะพี่ผมเป็นเออสื่อนะ <laughs> อย่าอย่าเมาร่วมนะ กุนขแมขุนขมับเอ่ออะไรวะเนี่ยแล้วนี้อะไรเนี่ยบัวขาวเป็นคนจันทบุรี โอเคแล้วไงต่อครับมีใครจะเขียนอะไรเพิ่มไหมครับ Cambodia is is อะไรผมยืนผมยืนไกลๆหน่อยนะเดี๋ยวแอดมินเขาแบบเขาเข้าใจผิด <laughs> แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเขาแบนผมไป <laughs> เดี๋ยวเขาขังผม โอ้จังหวะนี้นะแอดมินจะเขียนแอดมินจะเขียนใช่ไหมอันนี้แอดมินหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่นะไม่มีเขียนไม่มี name tag อะ ไหนดูซิแอดมินจะเขียนอะไรแอดมินเขียนว่า Cambodia นะฮะแล้วก็โดดนะแสดงว่าเชียร์ Cambodia ใช่หรือเปล่าไม่ใช่หรือไม่ไม่รู้เหมือนกันนะหนีก่อน <laughs> สื่อกลัวอันนี้อะไรเนี่ย Cambodia เอ่อลูกอ้วกแล้วก็ควายแต่ละคนเนี่ยเหี้ยไทยเครียดชิบหาย เอาโอ้เรียบร้อยนะแอมไทยเกิดอะไรขึ้นวะน่ะเมื่อกี้มันมีใครเออ มีคนกดรีออนะเป็นแอดมินเขมรเขาไหนดูซิเมื่อกี้ใครแอดมินอ่ะโอเคฮะคนนี้แอดมินนะระบุแล้วว่าคนนี้แอดมินแล้วก็ invisible นะเขากำลังจะชักปืนมาสังหารหมู่หรือเปล่าผมหลบก่อนเดี๋ยวสื่อ <laughs> สื่อต้องสื่อต้องหนีกันโอ้จังหวะนี้มีคนเขมรมาด้วยนะฮะคนเขมรเรียกได้ว่า Thailand dislike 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 แล้วก็มีเออคนไทยนะฮะคนเขมรเรียกได้ว่าเป็นการปะทะกันนะระหว่างไทยแลนด์กับคนเขมรนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการปะทะกันที่สุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับเอองานนี้นะไปยืนข้างๆกันได้ไหมผมอยากแบบถ่ายรูป thumbnail อะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ Thailand copy map จังหวะนี้นะฮะคนเขมรมาอีกแล้วนะเรียกได้ว่าปะทะกันแล้วนะฮะกัมพูชาไม่มีวัฒนธรรมคนนี้เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวนะพี่พี่โอเคไหมคนเขมรใช่ไหมพี่ <laughs> เดี๋ยวพี่โอเคหรือเปล่าพี่พี่พี่ <laughs> เอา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 ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วพี่ไหวไหม รู้สึกว่าจะอาการไม่ค่อยไหวนะครับคนนี้เรียกได้ว่าเขาแบบอาจจะถือป้ายเยอะไปหน่อยนะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นออกอากาศไม่ได้เดี๋ยวสื่อผมว่าสื่อหนีก่อนดีกว่านะเดี๋ยวผมขอไปเซิร์ฟอื่นบ้างดีกว่านะเซิร์ฟนี้มันแบบมันสงบเกินไปอ่ะเดี๋ยวสักพักมันก็ไม่สงบแหละแต่ว่ามันนานอ่ะขี้เกียจเรามาที่เซิร์ฟกันนะฮะเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่โอ้วัดดีแอดมินโอ้ โอ้ยนึกว่าแอดมินจะเตะมันมันค้างเมื่อกี้ขอโทษ <laughs> สวัสดีครับแอดมินแอดมินกัมพูชาใช่ไหมเอ่ยทำไมแอดมินเซิร์ฟนี่มันเยอะจังอ่ะเดี๋ยวนะ กลุ่มนี้มีแอดมินกี่คนเนี่ยผมลืมไปแล้วผมไม่ผมไม่ได้ดูนะมีมีมีเป็นร้อยคนหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันแบบมีทุกเซิร์ฟเลยอันนี้นะครับเป็นเซิร์ฟสามคนนะและตอนนี้กำลังจะมีคนเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้เห็นการเอ่อปะทะกันระหว่างคนเขมรกับคนไทยเร็วๆนี้นะฮะเรามาดูกันว่าจะเกิดการปะทะกันตอนไหนนะคนนี้แอดมินใช่ไหมใช่แหละเวลเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้เดี๋ยวนะคนนี้แอดมินคนนี้ก็แอดมินไอคนนึงก็แอดมิน แอดมินทั้งเซิร์ฟ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มไม่ปลอดภัยผมเป็นผมเป็นประชาชนคนเดียวผมเป็นสื่อเออสื่อสื่อสื่อเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย เดี๋ยวรอคนไทยเข้ามาก่อนเดี๋ยวรอคนไทยเข้ามาเพิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมานะพี่ <laughs> สื่อสื่อรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจู่ๆก็วาร์ปอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แอดมินเล่นอะไรเนี่ย Hello guys นี่มันเซิร์ฟเดิมนี่หว่าใช่นี่มันเซิร์ฟเดิมนะโอ้โอ้โอ้ มีการล้อมกำแพงเกิดขึ้นนะฮะจังหวะนี้เรียกว่าเกิดการขังกันแล้วนะเอาเอาใครมันระเบิดตายวะเนี่ยไหวไหมเนี่ยพี่พี่ซิกมาพี่ซิกมาล้มไปแล้ว <laughs> พี่หน้าซิกมาพี่แกตายไปแล้วนะฮะจังหวะนี้เอา พี่พี่พี่ซิกมาเราไปอีกแล้ว <laughs> พี่ซิกมาเราไปแล้ววะเนี่ยเอาเอาพี่พี่แกล้มไปอีกแล้ว <laughs> พี่แกเป็นลมแดด เรียกว่าศึกตอนนี้ก็โดนขังนะครับไม่มีใครรอดทั้งสิ้นนะเอาเอาเอาล้มอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันโดนทำไมมันตายกันเยอะจังวะเนี่ย อ่าตายรัวๆเลย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเซิร์ฟนี้อ้าวหายไปแล้วอ้าวหายไปเลยอ้าวผมก็หาย <laughs> อ่า dog dog เท่ากับอะไรเอ่ย dog เท่ากับเป็ดอ่า dog เท่ากับเป็ดอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมภาษามันงงๆไม่ได้พ่อคุณรามช่วยด้วยเซิร์ฟสามสิบห้าคนนะฮะอู้รู้สึกว่าเขาจะปล่อยกรงนะเมื่อกี้เขาแบบขังอยู่โอ้โอ้โอ้ทำไมมัน lag จังวะเนี่ยแอป map มันแบบมันทำอีท่าไหนวะเนี่ยแล้วเพลงมาจากไหนเนี่ยสักครู่หนึ่งลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ผมไม่ใช่เซอร์ แล้วนี่อะไรเนี่ยเอาคนกัมพูชาแอดมินเขานอนไปแล้วนะฮะแอดมินสงสัยจะง่วงนะทำงานทั้งวันแบนคนไทยโอเคเดี๋ยวผมดูชัดๆดีกว่านะอันนี้เป็นเมมนะฮะเมมของคนกัมพูชาเขานะเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้แบบดูจากในกระจกไงมองไม่ค่อยเห็นอันนี้คือเอ่อซีเมนต์บวกปูนเท่ากับ อิฐ มันก็ควรจะเป็นงั้นปะวะ <laughs> แล้วก็อันนี้คือ Minecraft in real life ก็ปกติดีเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะฮะ printer โอเค printer New UNESCO World เอ่อ อะไรไม่รู้ <laughs> อ่านไม่ถูก Congratulations Thailand น่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องกรอบสักอย่างหนึ่งอู้อันนี้เป็นคนดีหรือเปล่าเนี่ย ผมเออแปลไม่ออกไง แต่ว่ามันใจความมันน่าจะประมาณว่าแบบประเทศไทยกับกัมพูชาก็ดีเหมือนกันนั่นแหละ เลิกทะเลาะกันได้แล้วประมาณนั้นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะเรียกว่าคนนี้เป็นคนดีมาก ถ้าเกิดมันแปลงั้นถูกนะ ถ้าเกิดผมแปลถูกนะ ก็คนนี้นะฮะเรียกได้ว่าคนดีสุดๆเลยนะ มีแบบมีแบบเสื้อแบบแบบเสื้อเหลืองมาแต่ไกลเลย ปั่นเพื่อพ่อมั่งคนดีมากๆอ่ะ คนดีมากๆ <laughs> และกำลังจะโดนกัมพูชานะฮะ เอากุญแจมือใส่นะ เขาจะโดนหรือเปล่าเนี่ย เขาไม่น่ารอดนะ ผมดูจากสภาพแล้ว ไหวไหมพี่ พี่ยังโอเคอยู่ไหมโอ้โอเขาเขามองเขามองสื่อเขามองสื่อสื่อนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวสื่อถอยกัน โอ้อันนี้มีหมานะฮะ หมามาอยู่เนี้ย หมาจะเขียนอะไร ไทย ไทย อะไร <laughs> ไทย อ่า A C A C H อะไรคือ A C H มันอ่านว่าอะไรวะ <laughs> ใครแปลได้ก็แปลหน่อยนะ ว่าค่อนข้างวุ่นวายอยู่นะแบบนี้มีการปะทะกันระหว่างคนไทยกับคนเขมรนะ ประมาณนี้นะฮะ รีบทำนะคลิปนี้ก็สวัสดีลาไปก่อน บ๊ายบายฮะ ถ้าเกิดใครเออคิดเห็นยังไง ใช่ปะวะ มันจะมีใครคิดเห็นยังไงวะ ผมไม่ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันควรจะคิดเห็นยังไงนะ แต่ก็นั่นแหละนะ มันก็เป็นตามกระแสแหละ เดี๋ยวสักพักก็เบื่อแล้วก็เลิกเองนะฮะ แต่ว่าปัจจุบันมันก็ยังเป็นกระแสแบบว่ามาถล่มเกมคนเขมรอยู่นะ ก็โอเค ผมไม่ยุ่งแล้วกัน ผมมาแค่ดูเฉยๆนะ โอเคสวัสดีลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบายฮะ